ถ้าถามว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเจอบ่อยแค่ไหนนะคะก็คือพบว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคะที่เจอได้บ่อยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับมะเร็งเป็นเลือดชนิดอื่นๆนะคะค่ะชื่อแพทย์หญิงพิมใจนพิพารักษ์นะคะก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาโวิทยานะคะภาพระวิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายเรานะคะซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะซึ่งในตัวต่อมน้ำเหลืองก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า ลิมโฟไซต์นะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น T เซลแลวก็ B เซลนะคะซึ่ง B เซลเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างผูมิคุ้มกันของร่างกายหรือที่เราเรียกกันว่าแอนติบอดีนะคะก็คือจะเป็นตัวกําจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายเรานะคะในขณะที่ตัวลิมโฟไซต์นะคะเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ทเซลเองเนี่ยก็สามารถที่จะทําหน้าที่เก็บกินเชื้อโรคนะคะหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้เช่นกันนะคะ่ะ ค่ะ,ะเรล็งต่อมน้ำเหลืองนะคะก็คือเป็นโรคที่เกิดจากมีตัวมเมล็งเกิดขึ้นในต่อมน้ำเหลืองนะคะ,ะซึ่งอันนี้เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเรล็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยสามารถเกิดที่อวัยวะอื่นของร่างกายก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในสมองในปอดนะคะหรือว่าอาจจะเป็น อันแทะของผู้ชายนะคะหรือว่าที่ทางเดินอาหารหรือว่าทิตะนะคะสำหรับชนิดของเอามาเล็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นชนิดใหญ่ๆนะคะก็คือเป็นนอนฮอตกิ้ลินโฟมานะคะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นฮอตกิ้ลินโฟมาซึ่งนอนฮอตกิ้ลินโฟมานี่ก็สามารถที่จะแบ่งต่อไปได้อีกนะคะเป็นชนิด B เซลล์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของชนิด T เซลล์นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเรื่องของ B เซลล์เนี่ยก็มีความรุนแรงที่แตกต่างกันในชนิดของ B เซลล์โดย บางคนอาจจะเป็นความรุนแรงที่เราเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือว่าอินโดเลนลิมโฟมานะคะในขณะที่บางกลุ่มอาจจะเป็นชนิดที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่จเจริญเติบโตเร็วนะคะใช้เวลาในการจเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นเรื่องของ Aggressive n o n h o d g k i n l y m p h o m ม ค่ะสำหรับอาการของมะเเ็งต่อมน้ำเหลืองนะคะจริงๆชนิดของฮัตติ้งกับนอนฮัตติ้งโฟม m านี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะก็คือ1มาด้วยเรื่องของต่อมน้ำเหลืองโตนะคะจะเป็นที่บริเวณไหนของร่างกายก็ได้นะคะหรือบางครั้งอาจจะมีอย่างที่บอกไปนะคะว่าอาจจะมีก้อนนะคะขึ้นตามผิวหนังก็ได้หรือว่าเป็นที่ปอดหรือว่าเป็นในสมองหรือว่าเป็นตามอวัยวะต่างๆของร่างกายก็ได้นะคะส่วนอาการอื่นที่เราเจอได้นี่ก็คือเช่นมีไข้นะคะ มีเบ uh, ื่ออาหารนะคะน้ำหนักลดนะคะหรือว่ามีอาการเหนือออกมากผิดปกติอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยอยู่ในห้องแอร์เนื้อก็ออกเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็หรือว่าเหนือออกตอนกลางคืนซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการงที่อาจจะทําให้ต้องสงสัยว่ามีเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะคะส่วนอาการอย่างอื่นถ้าสมมติว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเข้าสู่ไขกระดูกเนี่ยก็อาจจะมีอาการเรื่องของมีเลือดออกได้นะคะมีเลือดออกนี่ผิดปกติได้หรือว่ามาด้วยเรื่องโลหิตจางได้นะคะ สำหรับสาเหตุของมะเร็งต่อมน,น้ำเหลืองนะคะจริงๆมันเกิดจากความผิดปกติกของของยีนหรือว่าเรื่องของอโครโมโซมนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมะเร็งต่อมน,น้ำเหลืองเนี่ยมักจะเกิดในผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะแต่อย่างที่เราบอกไปว่ามะเร็งต่อมน,น้ำเหลืองมันมีหลายชนิดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางชนิดอาจจะพบได้บ่อยในกลุ่มอายุน้อยหรือว่าวัายกลางคนนะคะซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดมะเร็ง ต่อมน้าเหลืองนะคะอย่างเช่นการใช้สารคินนะคะเช่นพวกเรื่องของการยาใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะคะหรือว่ายาฉีดกันยุงทั้งหลายนะคะหรือว่าการกรบผมนะคะหรือว่าการใช้ยาทาเล็บนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเออช่นเรื่องของการสัลญกรรมนะคะนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือการสัลญกรรมตกแต่งบริเวณเต้านมนะคะการซิ่งใส่สิ่งที่มันไม่ใช่ ส่วนที่อยู่ในร่างกายเราเข้าไปนะคะมันก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมก็อาจจะทําให้เกิดมะเร็งต่อมเหลืองขึ้นมาภายังได้นะคะก็ทําให้มีความเสี่ยงที่เป็นได้เยอะมากขึ้นนะคะสำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่น,นะะที่ทําได้เช่นเกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานของร่างกายนะคะเช่นโรคภูมิคุ้มกันทําลายตัวเองหรือว่าโรคพุ่งพวงนะคะพวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เพิ่มความเสี่ยงในการที่ทําให้เกิดมะเร็งต่อมเหลืองได้นะคะหรือว่า ผู้ป่วย HIV นะคะหรือว่าที่เป็นโรคเอสนะคะกลุ่มพวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดมะเร็งตตอาน,น้มเหลืองตามมาได้นะ,ะถ้าสังเกตกันง่ายก็คือมะเร็งเช่นถ้าเกิดสมมุติคนไข้เป็นมะเร็งเต้าน,นมแล้วลามไปต่อมน,น้ําเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปที่บริเวณที่รักแร้นะคะจะไม่ไปที่ขาหนีบหรือว่าไม่ไปที่ส่วนต้นคอนะคะ แล้วก็ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของมะเร็งปอดเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยมีอาการไอเรื้อรังหรือว่ามีไอเป็นเลือดมีหอบเหนื่อยนะคะ,ะซึ่งในกลุ่มพวกนี้เนี่ยกสาาถถย็สามารถที่จะตัวมะเร็งเนี่ยสามารถที่จะลามไปที่ต่มน้ำเหลืองได้นะคะแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งต่มน้ำเหลืองเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะโดยเฉพาะในคนไข้เนี่ยจะมาต่มน้ำเหลืองโตหลายจุด เช่นบริเวณที่คออาจจะมาที่ขาหนีบก,ก็ได้นะคะหรือว่ามีที่บริเวณรักแล้วนะคะถ้าเกิดมีหลายๆที่หลายๆตำแหน่งนะคะอันนี้ก็ให้สงสัยว่าว่าอาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการข้างเคียงเช่นมีไข้นะคะหรือว่ามีเรื่องของเบื่ออาหารน้ําหนักลดนะคะหรือว่ามีเหงื่อออกมากผิดปกติซึ่งถ้าเกิดเป็นมะเร็งปอดหรือว่าเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านม ส่วนใหญ่จะไม่มีไข้นะคะถ้าเป็นมะเร็งมาจากอาวัยวะอื่นยกเว้นว่ามีไข้าจากการติดเชื้อจากสาเหตุอื่นนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ของพวกนี้อาจจะมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดได้บ้างแต่ว่าจะไม่มีเหลือออกมาป,ปกตินะคะในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่โอกาสหายขาดนี่สูงมากนะคะประมาณ80เนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถึงแม้จะมาระยะ3ระยะ4อย่าเพิ่งไปกังวลก่อนนะคะเราก็รักษาตามปฏิบัติตาม แนะนําของคุณหมอนะคะก็คือรับยาเคมีมบ,บาําบัดบางคนอาจจะต้องมีการฉายแสงด้วยหรือว่าอาจจะมีการใช้ยามุ่งเป้านะคะหรือว่ายาจาเพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการรักษาด้วยยาจาเพาะเจาะจงร่วมกับยาเคมีมบำบัดเนี่ยก็พบว,ว่าได้ประสิทธิภาพที่ดีเลยแล้วก็สามารถทําให้มะเ,เร็ใใเงต่อมน้ำเหลืองหายขาดได้ค่ะก็โดยสรุปนะคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย เป็นโรคที่ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะก็คือถ้าคนไข้เนี่ยมาตรวจเร็วแล้วก็ทําการรักษาแล้วก็ปฏิบัติตัวนะคะตามที่แพทย์แนะนาํามาพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะก็โรคนี้ก็สามารถหายขาดได้ะคะ่ะ